Ten, nine, eight, seven, six, five, four. เราก็ถึงเวลาที่จะขึกอีกคันหนึ่งแล้วเราจะตามไปชมกันใกล้ใกล้เลย <c oughs> จริงๆนะครับ <c oughs> ท่านไม่เชื่อเดี๋ยวท่านจะดูนะอา่าละชื่นใจมากเลยเ <c oughs> มกกื่อกี้เนี่ยเกือบกระเด็น <c oughs> <c oughs> ตอนมีราย่ที่นี่นะครัเบเนเรเาพวพระอสารเดพระเจ้าเรก่งมั่นที่มตความกาน้านกาา you